Hello everyone สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูเมทินีนะคะ ในชั่วโมงนี้เราก็อยู่กันที่ หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ Clothes เช่นเดิมนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะเข้าสู่เรื่องของโครงสร้างประโยคนะคะ การถามตอบเกี่ยวกับ clothes นะคะ ว่านักเรียนใส่อะไรสวมใส่เสื้อผ้าอะไร ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูเกี่ยวกับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อ หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกได้ว่าตนและผู้อื่นสวมใส่เสื้อผ้าอะไร ข้อ สอง นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงและเขียนคำศัพท์เกี่ยวกับเสื้อผ้าได้ และข้อ สาม นักเรียนมีความใฝ่รู้โดยหาความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆได้ สาระสำคัญนะคะ เช่นเดิมใช่ไหมคะ เสื้อผ้าที่เราสวมใส่อยู่ก็เป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งในการดำรงชีวิตของเราใช่ไหมคะ เราก็ต้องเลือกสวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะกับสภาพอากาศนะคะ ไม่เพียงแค่เหมาะกับสภาพอากาศในในตอนนั้นๆ แต่ต้องเหมาะกับกาลเทศะและสถานที่ที่นักเรียนไปด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะ เราก็จะอยู่กันในหนังสือเรียนหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนนะคะ ขึ้นมาเปิดไปหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ เรื่องของโครงสร้างประโยคนะคะ รูปประโยคที่ใช้ในการพูดโต้ตอบระหว่างซื้อเสื้อผ้า เรามาทบทวนนะคะ รูปประโยคจะเป็นดังต่อไปนี้นะคะ ก่อนที่เราเข้าไปร้านใช่ไหมคะ เจ้าของร้านก็จะถามเราเลยว่า May I help you? May I help you? ใช้ถามเมื่อต้องการเสนอให้ความช่วยเหลือนะคะ ต่อไปเจ้าของร้านก็จะถามอีกว่า What size? What size? ใช้ถามเมื่อลูกค้าต้องการขนาดอะไร แน่นอนนะคะ ขนาดก็มี สาม ขนาดนะคะ small medium and large นะคะ ใหญ่ เล็ก กลาง ใหญ่นะ อ่ะ เรามาดูรูปประโยคตัวอย่างนะคะ What size อ่า เจ้าของร้านถามนะคะว่าต้องการขนาดอะไรเอ่ย รูปประโยคเราก็จะตอบว่า small size ขนาดเล็กครับ ขนาดเล็กค่ะ อ่า หรือ medium size นะคะ แล้วแต่นะคะว่ารูปร่างตัวเองขนาดอะไร ทีนี้นะคะเรามาดูนะคะ อีกรูปประโยคนึง this way please นักเรียนจำให้ได้นะคะ this way please กรุณาเชิญทางนี้ครับค่ะ ใช้พูดแนะนำทางนะคะว่า เสื้อผ้าอยู่ทางนี้นะครับ เสื้อผ้าอยู่ทางนี้นะคะ this way please อ่าแน่นอนคำต่อไปนะคะ try it on try it on เชิญลองสวมใส่ได้นะคะ เชิญลองสวมใส่ได้นะครับ ใช้พูดแนะนำให้ลองสวมใส่นะคะ ถ้าโควิดเราจะไปสวมเสื้อผ้าได้ไหมคะ จะไปลองได้ไหมคะ ร้านไม่ให้เราลองแน่นอนนะคะ เพราะช่วงสถานการณ์โควิด แล้วก็งดสัมผัสนะคะ เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เพราะฉะนั้นรูปประโยคที่บอกว่า try it on ลองได้ไหมอ่ะ เรามาทบทวนแล้วก็อ่านประโยคนี้พร้อมกันค่ะ May I help you? อ่า What size? This way please. Try it on. โอเค ต่อไปนะคะ เรามาดูนะคะ May I help you? การตอบก็ yes please อ่า คนตอบนะคะ ฝั่งซ้ายคนถามก็คือเจ้าของร้าน ฝั่งขวาก็คือลูกค้าคนตอบ May I help you? การตอบก็ yes please. What size? ขนาดอะไร Small size, medium size, large size. This way please. Try it on. Thank you. นะคะ นี่คือการถามและก็การตอบรูปประโยคการถามตอบ เมื่อเราต้องการไปซื้อเสื้อผ้าที่ร้านซื้อเสื้อผ้านะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูรูปประโยคนะคะคำถามและคำคำตอบว่าบุคคลกำลังสวมใส่เสื้อผ้าอะไร รูปประโยคก็จะเป็นดังต่อไปนี้ มาดูรูปประโยคที่หนึ่ง รูปประโยคคำถามคำตอบที่ประธานเป็น they you อ่า they กับ you เป็นพหูพจน์นะคะ รูปประโยคคำถามก็จะถามว่า what are they wearing? What are you wearing? They you เป็นพหูพจน์นะคะ verb to be เราจะใช้ are ลืมกันไปหรือยังเอ่ยอ่า what นะคะ ตามด้วย verb to be ตามด้วย subject pronoun นั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วย wearing นะคะคำกริยาที่เติม ing พวกเขากำลังสวมใส่เสื้อผ้าอะไร they แปลว่าพวกเขา you แปลว่าคุณ คุณกำลังสวมใส่เสื้อผ้าอะไร ถ้าคุณครูเมย์จะถามนะคะ อย่างเช่นจะถามนักเรียนว่า what are you wearing? คุณกำลังสวมใส่เสื้อผ้าอะไร เรามาดูรูปประโยคคำตอบ ถ้าคุณครูเมย์ถาม What are you wearing? คุณกำลังสวมใส่เสื้อผ้าอะไร การตอบโครงสร้างการตอบ I นะคะ คือ pronoun บวกด้วย verb to be is am are แล้วก็ตามด้วย wearing แล้วก็ตามด้วยคำนาม noun เสื้อผ้านั่นเอง I am wearing now อ่ะแล้วก็ clothes นะคะ เสื้อผ้า อย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณครูเมย์ใส่เสื้อยืด I am wearing a t-shirt ฉันกำลังสวมเสื้อยืดคอกลมแขนสั้น หรือ they are wearing แล้วก็ตามด้วยเสื้อผ้านะคะ ถ้าเป็นเขา ถ้าคุณครูเมย์ถามว่า what are they wearing พวกเขากำลังสวมใส่เสื้อผ้าอะไรนะ การตอบก็ถาม they ก็ตอบ they แล้วก็ตามด้วย verb to be ถาม you ตอบ I นะคะ ห้ามลืมนะคะ They are wearing แล้วก็ตามด้วย clothes. They are wearing socks. พวกเขากำลังสวมถุงเท้า แบบนี้นะคะทบทวนรูปประโยคนะคะ What are they wearing? การตอบถาม they ตอบ they. What are you wearing? ถาม you ตอบ I ตามด้วย verb to be ตามด้วย wearing แล้วก็ clothes นะคะ นี่คือรูปประโยคคำถามและคำตอบว่าบุคคลกำลังสวมใส่เสื้อผ้าอะไร เรามาดูความรู้เพิ่มเติมนะคะ ของรูปประโยคว่า What are you wearing? นอกจากจะมีความหมายว่าคุณกำลังสวมใส่เสื้อผ้าอะไรแล้ว นักเรียนคงแปลกใจใช่ไหมคะ ประโยคนี้ยังหมายถึงว่า คุณใส่น้ำหอมอะไรได้อีกด้วยนะคะ คุณใส่น้ำหอมอะไร What are you wearing? นะคะอ่าแล้วแต่ว่าตอนนั้นเขาจะสื่อว่าอะไร วันนี้นะคะคุณครูเมย์อยากให้นักเรียนนะคะ ฝึกการถามตอบ What are you wearing? I am wearing นักเรียนจะถามคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านก็ได้ หรือวิดีโอคอลถามเพื่อนก็ได้ว่า What are you wearing? I am wearing อ่าอะไรก็ได้นะคะ ต่อไปคุณครูเมย์มีวิดีโอนะคะ การใช้ประโยค What are you wearing? การถามแล้วก็การตอบ I am wearing ถ้านักเรียนพร้อมแล้วมาชมวิดีโอกับคุณครูเมย์เลยค่ะ
Clothing Phrases one by Elf Learning. Listen and repeat. A cap. A cap.
I'm wearing a cap. I'm wearing a cap. A jacket. A jacket. I'm wearing a jacket. I'm wearing a jacket. A scarf. A scarf. I'm wearing a scarf. I'm wearing a scarf. A sweater. A sweater. I'm wearing a sweater. I'm wearing a sweater. Jeans. Jeans. I'm wearing jeans. I'm wearing jeans. Pajamas. Pajamas. I'm wearing pajamas. I'm wearing pajamas. He's wearing jeans, a sweater, a scarf, and a cap. And she is wearing a purple and yellow skirt, a dinosaur t-shirt, and a cap. Back to you. Boots. Boots. My boots are brown. My boots are brown. Leggings. Leggings. My leggings are black. My leggings are black. Shorts. Shorts. My shorts are green. My shorts are green. A shirt. A shirt. My shirt is gray. My shirt is gray. A t-shirt. A t-shirt. My t-shirt is orange. My t-shirt is orange. A skirt. A skirt. My skirt is purple and yellow. My skirt is purple and yellow. Thank you very much for watching, everyone. This has been Elf Learning. If you like this video and want to see more, please subscribe. We'll see you next time.
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน การใช้โครงสร้างประโยคไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การถามนะคะ ก็ใช้โครงสร้างว่า what are you wearing? What are they wearing? แล้วแต่นะคะ แล้วก็การตอบนะคะ ถาม you ตอบ I I am wearing I อ่ะ <laughs> I they are wearing นะคะ นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ ในหนังสือเรียนหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ แล้วพบกับคุณครูเมย์ใหม่ในชั่วโมงหน้า See you next time. Goodbye ค่ะ